เดี๋ยวคิวจะเอารถคันนี้ไปแต่งล้อใส่ล้อแม็กราคาหลักแสนกลางๆ ให้พี่ๆได้ดูกันว่าหน้าตาของล้อราคาหลักแสนกลางๆ เป็นยังไง เป็นล้อแท้ด้วยคันนี้เดี๋ยวไปรับชมติดตามกันได้เลย ครั้งที่แล้วเราใส่ล้อแม็ก TE 37ของแท้มาแล้วใช่ไหมที่ร้าน A Sport เดี๋ยววันนี้คิวจะพามาจัดเซตใหญ่ใหญ่กว่าล้อแม็กอีกล้อแม็กเนี่ยราคา 140,000ใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูชุดนี้ ราคาเกินล้อแม็กไปเยอะเลยนี่ วันนี้เรามาจัดเลย เริ่มต้นจากนี่ช่วงล่างของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวปีกนกเป็นปีกนกโหลดของ Profender ที่เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็โช้คใส่มาเป็นตัว 2.5 ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดของตัว Profender แล้วมี sub tank กระบอกใหญ่แบบนี้ แล้วสังเกตตัวแกนโช้ค เห็นแกนโช้คไหมแกนโช้คใหญ่มากๆ แล้วข้อดีของตัวโช้ค Profender เนี่ย เวลาเราใช้งานไปเนี่ย50,000 60,000โล เราต้องการ service เนี่ย มันสามารถถอดตัวกระบอกโช้คออกมา service ทางด้านในได้นะ ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบเชื่อมติดแล้วในรุ่นใหม่ที่เป็นโช้คแบบ monotube ในตัวนี้นะครับผม ก็จะมีกระบอก sub tank ทำให้ตัวนี้บรรจุตัวน้ำมันได้เยอะกว่าเดิมทำให้เวลาขับขี่ทางไกลมันเสถียรมากยิ่งขึ้น มีการระบายความร้อนด้วยตัวคีบของตัวโช้ค Profender นี้มาให้ด้วย นอกจากนั้นสามารถปรับได้ 8 ระดับในตัวนี้ ตัวนี้เป็นโช้คด้านหลังนะจะเป็นที่เรียกว่าแบบ piggyback ก็คือตัว sub tank จะอยู่ติดกับตัวกระบอกโช้คมาให้แบบนี้เลยทำให้ service ได้ง่าย และอย่างโช้ค Profender เป็นแบรนด์ของคนไทย โรงงานผลิตอยู่ที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นหากเกิดปัญหาคิวเคยถามกับทาง Profender โดยตรงแล้วว่าค่า overhaul ตัวโช้คอันนึงเนี่ยมันแพงไหมสำหรับตัวโช้คก็ทาง Profender เขาบอกว่าโช้คตัวหนึ่งเนี่ยเวลารื้อถอด overhaul รวมถึงถ้ามันหนักมากๆถึงกับตัวแกนมันเป็นรอยเนี่ยเปลี่ยนแกนใหม่ overhaul ใหม่ทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาท คุ้มสุดๆ แล้วก็ไม่ต้องรอ Air Freight ที่เป็นแบรนด์ต่างประเทศที่รออะไรจากเมืองนอก แบรนด์คนไทยผลิตที่เมืองไทยอะไหล่ทั้งหมดอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดแล้วนี่คือตัวโช้คหลัง นี่มาดูตัวโช้คหน้ากันบ้าง โช้คหน้านี่จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับผม โช้คหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับตัว สปริงมาให้ตัวนี้แล้วก็เป็น sub tank เนี่ยแยกออกมาต่างหากตัวนี้ก็จะมีตัว ยึดติดกับตัว รถมาให้นั่นเองนะก็ปรับได้8ระดับเช่นเดียวกันสำหรับทางด้านหน้า ก็จะมีตัวเบ้าโช้คแบบนี้มาให้ครบชุดรวมถึงตัวสปริง สามารถขันโหลดลงมาได้ด้วยที่เรียกว่าแบบ strut load นั่นเองนะ ตัวนี้จะเป็นสไลด์กระบอกสามารถโหลดลงมาได้สูงสุดถึง2นิ้วคันนี้นะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีตัว set load ทางด้านหลังตัวนี้ไม่ได้เอามาโชว์กันนะ ก็จะเป็นตัว strut load สปริงโหลด ก็คือสปริงมีให้ทั้งหมด 4 ตัว เพราะว่าในตัว Everest ตัวใหม่เนี่ยด้านหลังไม่ใช่แหนบแล้ว จะเป็นแบบตัวสปริงมาให้แบบนี้ทั้งหมดเลย ก็เปลี่ยนใหม่ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ปีกนกโช้ครวมถึงลูกหมากกันโคลงและพระเอกของงานนี้ก็คือตัวนี้เลย ปั๊มเบรก custom 20Z ตัวใหม่ล่าสุด จานด้านหน้าเป็นจานขนาด 405มิลลิเมตรสังเกตตัวเบรกนี่ เป็นเบรกที่ถอดออกมาจากรถ Porsche ไม่ว่าจะเป็นตัว Cayenne หรือ Panamera แล้วทำการบิวใหม่นะ บิวถามว่าบิวเนี่ยทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยใหม่ แล้วก็พวกลูกทรงลูกสูบด้านในเนี่ยครับผมก็บิวเป็นของใหม่ทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเหมือนเบรกใหม่อารมณ์เหมือนเบรกใหม่เลยในตัวนี้ ด้านหลังก็จะเป็นเบรกขนาด 4 pot ใหญ่แบบนี้นะผม ลูกสูบจะอยู่ด้านในเห็นปะเรียงกัน 4 ลูกในตัวนี้ นี่ แล้วก็เบรกทางด้านหน้าจะค่อนข้างหนักเลยทีเดียวในตัวนี้ ด้านหน้าเป็นเบรกขนาด 6 pot นะ อันนี้ก็ใส่ผ้าเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ รอติดตั้งรอประกอบนะ ตัวนี้ทำสีใหม่ ตัวนี้เป็นสีแบบอบความร้อนด้วย เพราะฉะนั้นใช้งานไปความร้อนสะสมไม่ต้องกลัวสีละลายด้วยในตัวนี้ ส่วนตัวจานเบรกเนี่ยเป็นจานเบรกแบบใหม่เลยซ้อร่องขึ้นมา ตัวนี้เป็นจานเบรกแบบ high carbon นะ ทนแรงกดได้สูง พร้อมกับตัวนี้เป็นจานแบบ 2 ชิ้น อย่างที่บอกว่าจาน 2 ชิ้นเนี่ยฮับกลางทั้งหมดเป็นอลูมิเนียม ตัวจานเบรกที่สัมผัสตัวผ้าเบรกเนี่ยนะครับจะเป็นเหล็ก เพราะฉะนั้นเวลาเบรกเยอะๆเบรกมากๆบนเขาเนี่ยการเกิดความร้อนเนี่ยมันจะแผ่มาที่ดุมกลางถ้าเป็นจานชิ้นเดียวเนี่ยดุมกลางมีอะไรบ้างในตัวรถดุมกลางก็จะประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวลูกปืนล้อจาระบีต่างๆ มันทำให้เกิดความร้อนสูงจาระบีเกิดความร้อนสูงมันก็ละลายทำให้ลูกปืนอาจจะแตกได้ไวขึ้นในตัวนี้เวลาเบรกหนักๆ ตัวนี้สังเกตว่าการยึดเนี่ยระหว่างตัวฮับกลางกับตัวเบรกเนี่ยครับผมมันจะมีร่อง เพราะฉะนั้นการแผ่ความร้อนที่จะมาถึงตัวฮับกลางตัวดุมกลางเนี่ยมันน้อยมากๆด้วยเป็นอลูมิเนียมข้อดีของเขาคือมันไม่อมความร้อนมันระบายความร้อนไวขึ้นนั่นเอง แล้วถามว่าไอ้ถ้ามันอลูมิเนียมดีอย่างนี้ทำไมตัวจานเบรกทำไมไม่ใส่มาจานเป็นจานอลูมิเนียมเลยอลูมิเนียมเนี่ยมันไม่มีความทนทานแข็งแรงทนความร้อนได้เท่ากับเหล็กเขาเลยต้องใส่เป็นจานเหล็ก แต่ไม่ใช่เหล็กธรรมดานะ ตัวนี้เป็นเหล็กแบบ high carbon ทนความร้อนได้สูงมากๆในตัวนี้ นอกจากนั้นแล้วก็มีในตัว Everest รุ่นใหม่จะไม่มีตัวหม้อลมเบรกเพราะฉะนั้นเบรกจะเป็นเบรกแบบไฟฟ้า เบรกมือจำเป็นจะต้องใช้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาด้วยสำหรับในรุ่นนี้ของเขาอันนี้ก็คือจะเป็นเบรกมือแยก รวมกับตัวเบรกมือเบรกด้านหลังอีก4 pot นั่นเองอันนี้เป็นเบรกมือแยกออกมา สิ่งที่สำคัญเลยตัวนี้ไม่ได้เอามาโชว์ก็คือ รถที่ใส่เบรกพวกนี้จำเป็นจะต้องใส่ตัว drop pressure ด้วยถามว่า drop pressure คืออะไร ในรถรุ่นใหม่ๆ มันก็คือการกระจายตัวแรงดันน้ำมันเบรกให้4ล้อเนี่ยมันเท่ากัน ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้แรงดันมันจะไม่พอเพราะว่าขนาดปั๊มเบรกมันค่อนข้างใหญ่มากๆในตัวนี้จำเป็นต้องใส่ drop pressure เพื่อลดอาการเวลาเบรกแล้วเบรกหายเบรกแล้วเบรกวูบทำไมเบรกแล้วรู้สึกว่ามันเบรกไม่อยู่เพราะว่าไม่ได้ใส่ drop pressure นั่นเอง เบรกพวกนี้ติดตั้งเนี่ยต้องเป็นช่างที่มีความรู้หรือว่าคนที่มีประสบการณ์ในการแนะนำใครสนใจเบรกแบบนี้ ติดต่ออยากได้รถแบบนี้แต่งแบบมั่นใจต้องมาหา Q Ford เลยนะครับผมเพราะว่าคิวจะพามาดูแลทุกขั้นตอนแบบนี้ให้พี่ๆทุกคันจริงๆที่ออกรถไปกับ EQ Ford นะวันนี้ก็พามาดูเบื้องหลังนะครับผมเดี๋ยวว่าถ่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวช่างเขาก็จะประกอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคิวจะพาไปดูว่ารถแต่งเสร็จเรียบร้อยโหลดเสร็จเรียบร้อยใส่ปั๊มเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาของเราจะเป็นยังไงไปรอรับชมกันได้เลยครับ นี่แต่งเรียบร้อยแล้ววันนี้พามาครับหลังจากที่ไปเอารถมาจากร้านแต่งเรียบร้อยนี่ใส่เบรกวันนั้นที่พามาดูชุดเบรกก่อนใส่นี่ครับใส่ออกมาแล้วเนี่ย fitment เนี่ยตรงสวยกับตัวล้อแม็กเป๊ะๆเลยสำหรับตัวนี้นะล้อแม็กบอกอีกทีนึงเป็นของ Volk Racing เป็นล้อเล TE 37ตัวนี้นะหน้ากว้าง 9.5 นิ้วตัวนี้ offset 0ด้วยสังเกตว่าล้อมันจะลดนิดนึงเข้ากับตัวเบรกพอดีเลย ระยะของตัวเบรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าตัวนี้มันเป็นก้านยกด้วย เพราะฉะนั้นตัวก้านของตัวเบรกตัวก้านของล้อเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดกับตัวเบรกมาก เพราะฉะนั้นระยะเนี่ยอยู่ในระยะที่ปลอดภัย จะสังเกตว่าถ้าเป็นรถบางยี่ห้อเนี่ยที่ก้านมันไม่ใช่เป็นทรงก้านยกแบบนี้โอ้โหก้านเนี่ยติดกับตัวเบรกมากเลยนะมีระยะห่างนิดเดียวเผื่อมีก้อนหงก้อนหินเข้าไปติดเนี่ยอันตรายมากๆ แต่ตัวนี้ใส่ไปดูลงตัวเลยสำหรับตัวเบรกด้านหน้าเป็น custom อย่างที่บอกไปนะครับหน้า 6 pot เนี่ยเป็นลูกสูบแบบใหญ่ด้วย สิ่งที่จำเป็นสำหรับการติดตั้งเบรกแบบนี้ที่หลาย ๆ คนไม่รู้ หลาย ๆ คนใส่เบรกคันนี้มาใส่เบรกสไตล์นี้มา custom หน้า 6 pot ตัวนี้จะเจอปัญหาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเบรกรั่วซึม เบรกแตกเบรกไม่อยู่เบรกแล้วรู้สึกว่าคันแป้นเบรกเนี่ยมันจม เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายถักตัว drop pressure เดี๋ยวคิวจะพามาดูว่ารถคันนี้ใส่เป็นยังไงนะ นี่สำหรับทางด้านในที่เราใส่มาบางทีเราอาจจะมองไม่เห็น อย่างแรกเลยในส่วนของตัวคอม้าที่เป็นรุ่น Everest Platinum เนี่ยเราจะได้เป็นคอม้าอลูมิเนียมมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัวปีกนกโหลดของ Profender ตัวโช้คที่เป็นกระบอก 2.5 mm ขนาดแกนใหญ่มาพร้อมกับตัวสปริง มี sub tank อยู่ทางด้านหน้า และสิ่งที่สำคัญที่คิวบอกไปว่า ลักษณะการใส่เบรกที่ดีเนี่ยนะครับผมจำเป็นมากๆเลยสำหรับตัวนี้ก็คือสายที่เป็นสายถักตัวนี้นะครับจะมีความแข็งแรงมากกว่าสายเดิม สายเดิมๆของเขาจะเป็นสายที่เป็นสายยางนั่นเอง เพราะฉะนั้น pressure ของตัวเบรกที่มีขนาดใหญ่ pressure มันเยอะขึ้นแน่นอนในตัวนี้การขยายถ้าเป็นสายยางมันอาจจะมีการขยายโป่งขึ้น อาจจะมีการรั่วซึมการแตกได้ แต่ถ้าใส่เป็นสายถักแบบนี้ครับผมโอกาสที่จะรั่วซึมการปริการแตกเนี่ยแทบไม่มีเลยในตัวนี้นะ ก็เพิ่มสายถักเพิ่มเข้ามาแล้วก็ไอกระป๋องแดงๆเนี่ยที่พี่ๆเห็นกันเนี่ยคือหลายคันที่ติดตั้งเบรกไปเนี่ยราคาแสนกว่าบาทเนี่ยมันจะไม่มีชุดนี้ถามว่าทำไมติดตั้งเบรกกับคิวเนี่ยราคาถึงโอ้โหทำไมมันข้ามไป 200,000 เพราะว่ามันมีในส่วนของตัวนี้ที่เป็นตัว drop pressure ต้องมีทั้งหมด 4 ล้อนะ ไม่ได้มีแค่คู่หน้าอย่างเดียว ตัว drop pressure เนี่ยมันจะทำงานก็คือในตัวรถใหม่ๆ จะเป็นเบรกแบบ electronic brake booster ไม่มีหม้อลมเบรกและจะใช้คอมพิวเตอร์ในการสั่งการทำงานของตัว pressure ในการยิงน้ำมันมาสู่ตัวคาลิเปอร์ต้องมีตัวนี้พี่ๆเป็นตัว balance นะ balance แรงดันน้ำมันเบรกเขาเรียกว่า drop pressure เนี่ยเป็นตัว balance กระจายแรงดันน้ำมันเบรก ถ้าเบรกตัวนี้รู้สึกว่าเบรกแรงดันมันไม่พอมันจะเพิ่มแรงดันเบรกให้ด้วยตัวกล่องตัวนี้ควบคุมตัวเบรกอีกทีนึงนั่นเอง อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญและจำเป็นมากๆสำหรับใครที่ใส่เบรกใครที่ใส่เบรกไปแล้วลองเลี้ยวล้อแบบนี้ดูแล้วก็ลองสังเกตดูก็ได้ว่าสายของพี่ๆที่ใส่มาเป็นสายถักหรือเปล่า รวมถึงในส่วนของตัวเบรกเนี่ยมีตัวกระป๋องแบบนี้ไหมที่เป็นตัว drop pressure ถ้าไม่มีเนี่ยต้องติดตั้งเพิ่มนะครับเพราะว่าแรงดัน น้ำมันเบรกเดิมๆเนี่ยมันอาจจะไม่พอในการใช้งานจริงๆ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในส่วนของเบรกแล้วหายเบรกแล้วเบรกจมทำไมมันรู้สึกว่าใช้งานไปแล้วเบรกมันไม่ดีเท่าของเดิมนะ เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันว่าหน้าตาว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้ก็ทำการโหลดลงอีก 2 นิ้วนะด้วยช่วงล่างของ Profender ทั้งหมดเลย นี่ทางด้านหลังก็ใส่มาเป็นตัวเบรกขนาด 4 pot ที่พาไปรับชมกันนะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าแยกออกมาต่างหากในตัวนี้ ในส่วนของตัวช่วงล่างทางด้านหน้าก็จะมีตัวกระบอก sub tank ที่ยึดติดกับตัวตำแหน่งกันชนหน้าแบบนี้ แล้วก็เป็นสายถักตัวน้ำมัน โยงไปถึงตัวโช้คมาแบบนี้นะครับ ตัวโช้คก็เป็นโช้คขนาด 2.5 ขนาดใหญ่ ในรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับตัวสปริง พร้อมกับตัวสไลด์กระบอกตัวนี้โหลดลงสุดก็คือโหลดลงได้อีก 2 นิ้วนะ พร้อมกับตัวปีกนกปรับองศาใส่มาเป็นของ Profender อย่างที่บอกไปโดยรวมภาพรวมก็ออกมาดูสวยงามมากๆสำหรับตัวรถคันนี้สำหรับตัวช่วงล่างเบรกนะครับผมใส่มาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าตาก็ออกมาดูสวยงามแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวคันนี้จะมีการแต่งต่อไม่ว่าจะเป็นท่อเนี่ยขึ้นท่อใหม่ตรงรุ่นสำหรับตัว Platinum V6 เลย จะไปทำท่อที่ร้านท่อรอติดตามชมกันรวมถึงตัวชุด part คันนี้จะใส่เป็นชุด part ของ Victor แต่งออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวคิวจะพามารีวิวรอบคันให้ดูกันอีกทีว่าออกมาเนี่ยจะหล่อขนาดไหนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กับช่อง EQ4 ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับรถ Platinum รถของพี่ไก่คันนี้เลยสวัสดีครับ